ไป ไปดิ ขับนำหน้าไป
ไป ได้ตามมา เขาเขาเปิดแอร์
คุณ คุณพระคุณเจ้า
เขาเปิดเปิดแอร์ก่อน
<laughs> แล้วตัวจะเอาหมูไปไหนอะ
ก็มันติดมาด้วยนะ
<laughs> แล้วไล่ลงก็ไม่ได้ด้วยประเด็น
ได้ลงได้แต่ว่าอยากเอาไปด้วย
น้องหมู
มาตามมา
วันนี้ วันนี้พาน้องหมูไป ไปเที่ยว เป็นอาหารระหว่าง ระหว่างทาง
หาฉุกเฉิน
<chuckles> เผื่อ เผื่อแบบ หิว โอ๊ย ตัวแล้วเขาโดนน้ำพัดอะ
เอ้าทำไมโดนน้ำพัดอะตัวนั่นแหละขับขับเรือดีๆไม่ใช่ไปขับเกินทำไม เอาเอานิ้วเอานิ้วเอาอีกเอาอีกนิ้วคุมเรือไว้
โอ้ ก็ ก็คุมอยู่ แต่คือมันชอบเซอะ
เดี๋ยวให้อายหมูดิ
โอ๊ย เนี่ย เซ ไปอีกแล้ว อะไรเนี่ย
แล้วดูหมูดิหมูมันมองหน้าตัวแบบสมเพชอะ
<coughs>
เออไป ตามมาตามมา
โอ๊ย แล้วมัน ทำไมมันไม่ไปตรง ๆ เหมือนของตัววะ
ตัวตัวต้องตัวต้องดูทิศทางเรือก่อนว่าเรือมันข้างหน้ามันไปทางไหน ตัวเราเคลื่อนเออ หน้าทิศทางนั่นแหละ เออนั่นแหละแล้วก็คุมเออไป
อ๋อ เชี่ยว ยากมาก เฮ้ย หมูอย่ามองหน้าดิ
และเอามันไปด้วย อย่างชอบ
โอ๊ย ๆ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  เซ ๆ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 
ตรงนี้ยากนะตรงนี้ยากนะระวัง
โอ๊ย ๆ ชน ๆ ๆ ๆ
หมูหน่อยหมูหน่อยหมูหน่อย
<giggles> น้องหมูอะ น่ารัก
โอ้
<giggles>
ยแย่แล้ว
ตัวต้นอ้อยนี่เราเอาไปทำอะไรได้บ้างอะ
เราเราต้องใช้เครื่องเราต้องใช้เครื่องมือตัดมันมั้ง
โอ้ ๆ ๆเซๆ ๆ ๆ
มันเอาไปทำตกแต่งบ้านได้
อ๋อ ไม่ได้เอาไปทำประโยชน์อะไรอย่างอื่นใช่ไหม
ไม่รู้เอา
รอ รอรอ รอเขาด้วย
น่าจะทำได้
โอ้ <chuckles> เขาว่าเขาไม่ถึงไหนหรอกไป
มามามาเร็วมา หันหน้าหันหน้ามาดีหันหน้าหันหน้ามาดีหน้าตัวหันทางหนึ่งแต่หัวเรือตัวหันทางหนึ่งอ่ะมันจะไปได้ไงอ่ะ
โอ๊ย <chuckles> อ้าวแล้วหัวเรือเขาอยู่ไหน
ตัว
อ๋อ อยู่นี่
หันหน้าให้ตรงหัวเรือก่อน จะกลับบ้านเลย
ถึงว่ามันพายยาก
เนี่ยตัวหัวเรือตัวไปทางหน้าตัวไปทาง
ๆ ไหนอะ หัวเรือเขาอยู่ไหนอะ อยู่นี่เหรอ?
ไม่ใช่หันหน้าตรงๆหันหน้าตรงๆไม่เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละหัวเรือ
นี่เหรอ นี่เหรอ อ๋อ อุ๊ย ขับยาก
ตัวซ้อนท้ายเขาไหม ตัวมาซ้อนท้ายเขามา
แต่แต่หมูมันซ้อนอยู่อะ
แต่แต่เราก็ต้องทิ้งหมูไว้นี่ไง
โอ๊ย ไม่เอา สงสารน้อง แล้วผึ้งอะ
อย่าอย่าตีผึ้งนะตีผึ้งตีผึ้งตีผึ้งไม่ได้นะ
ไม่ได้ตี แค่จะถามว่าผึ้งอะมันทำอะไรได้
ก็รังผึ้งนั่นแหละ just รังผึ้ง
โอ้ คุณพระคุณเจ้า อ้าว <laughs> เขาว่า โอ๊ย ตาย ไปไม่ได้อะตัวอยู่ไหน
เฮ้ยหมาหมาหมาตัวหมาหมาป่า
เอา
มีกระดูกวะมีกระดูกไหม
ไม่ได้เอามาด้วย
โอเค อย่าตีนะ
อ่ะน้องน้องหมา
ตี ตีหมามามันเรียกพวกมันนะ
มีแต่เนื้อ ไม่มีกระดูก
ไม่เป็นไร
กระดูก
ไม่
น้องขึ้นไหมน้อง อ่ะ
เออเอ้ยตัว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 เขาขอเรือตัวเขาขอเรือตัว
ขึ้นไหม ขึ้นไหม ขึ้นไหม
เขาตัวตัวออกตัวออกจากนั่นไงขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเอาไปด้วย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 
ขึ้นแล้วใช่ไหม ไอ้
ได้แล้วกูได้หมากลับบ้านแล้ว
<laughs> น้องมันจะแอบโดดลงไหมอ่ะ
แป๊บนึงนะไม่ไม่โดดไม่โดด
คนหนึ่งซ้อนหมูคนหนึ่งซ้อนหมา <laughs> เดี๋ยวนะ
ไป
เออ
เฮ้ยได้หมาอย่างน้อยได้หมากลับบ้านแล้วอันนี้ดี
น้อง น้องน้องมองหน้า ถ้างั้นตอนกลับบ้านตัวต้องรีบวิ่งไปเอากระดูกมาให้น้องก่อน
ใช่ใช่ใช่
รีบพายเลยจ้า แล้วในระหว่างทางน้องจะแอบลงไหมเนี่ย
ไม่ลงไม่ลงมันจะอยู่อย่างนี้ตลอดเลย ไม่ยังโอเค ที่เอาหมามาด้วยโคตรเท่เลย
<chuckles> คนหนึ่งก็ซ้อนหมูคนหนึ่งซ้อนหมา
อย่าลงนะ ตามอยู่ใช่ไหม
ตามอยู่ เพราะกลัวตอนเราจอดอะจอดปุ๊บแล้วแบบน้องอาจจะแบบแอบลงอะ
ไม่ลงไม่ไม่ลงลงมันลงไม่ได้เราต้องตีเรือน้องถึงจะลง
อ๋อแบบตีเรือทิ้งอะเหรอ
ตีตีเรือตีเรือให้เราเก็บเรือถ้าเราเก็บเรือน้องก็จะลงมา
อือฮะ แล้วตอนให้อาหารน้องจะลงมาปะ
ไม่ได้เราต้องตีเรือ นี่มานี่มานี่เรือมาเรือมานะ
โอ๊ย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 
ถึงแล้วเดี๋ยวนะจะนี่จะเย็นแล้วเหรอเนี่ย
เหรอเราพายกลับไหม
เออมันจะเย็นแล้วอ่ะตัว
คือเราได้หมาแล้วอะเราพายกลับไหม
เออเราเราพายกลับมาล่ะ
มา
เราพายกลับ
ถือว่าได้เล่น
มาทำไมตอนนี้เนี่ย
<chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกเรือหนึ่งเดี๋ยวเขาไปทำอีกเรือหนึ่งแล้วเราไปแล้วเราไปเดี๋ยวเดี๋ยวเขาขับเองไม่งั้นเดี๋ยวช้า
อืมก็เขาขับไม่เป็นอ่ะ
แต่คุ้มนะตอนนี้คุ้มแล้วได้หมาแล้ว
<chuckles> ได้หมูด้วย
ตัวตัวจะเลี้ยงหมาเปล่า
เลี้ยง
ไม่จะให้เขาเป็นคนเลี้ยงหรือให้ตัวเป็นคนเลี้ยง
อ่าตัวเลี้ยงหรือเขาเลี้ยงก็เหมือนกันละมั้ง
ก็ถ้าเกิดสมมติว่าเขาโจมตีใช่ไหมหมาก็จะโจมตีให้ให้ด้วยถ้าเขาตีตัวหมาก็จะตีตัว
อืม ไม่ได้
แต่อย่าเพิ่งเอาหมาลงนะเพราะกระดูกกระดูกยังไม่มีมั้งกระดูกเขาไปย่อยเป็นผงหมดแล้ว
กระดูกมีเขามีกระดูกอยู่อันนึงอ่ะแต่ตัวต้องไปเอาที่บ้านเขา
ไม่พอ ไม่พอไม่พอต้องอย่างน้อยมีสักห้าหกอัน
เอาเหรอถ้างั้นตัวก็ต้องต้องตีตีปลาเพราะว่าตอนนั้นที่เขาได้กระดูกมาเพราะว่าได้จากปลา
ใช่ เนี่ยไปฟาร์มกับสตีฟกันก็ได้
เหรอ
ตามอยู่ใช่ไหม
อืมก็ได้ยินเสียงน้องแบบแฮะแฮะแฮะอยู่ แล้วตอนนั้นเขาทำไมเขาตีปลาเขาได้กระดูกด้วยอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
หรือได้จากอย่างอื่น
ในตามมาใช่ไหม
อือฮึ
โอเค ตรงนี้ก็ไม่น่ายากแล้วก็แค่ตามมาขึ้น
<chuckles> ไม่น่ายาก น่ายากไงนั่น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 ไปไหนละกูอะ ขอโทษนะน้องเอ้ยขอโทษนะน้อง <laughs>
มาได้ปะเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงโอเคโอเคเอาชนไปเรื่อย
เออเนี่ยกำลังมาเนี่ยเออเออมาแล้ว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  เออ
โอ้ย เอ้ย โอ้ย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 เราไปขุดดินทำไมเรา ตัว ตัวอยู่ไหนนี่
นี่อยู่ข้างหน้าตัวเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs>
โอ้ย ลำบากลำบนมาก น้อง
เอ้าไปตีอะไรอ่ะ
เอา เอา เอามันไม่ไปอ่ะตัว
เออนั่นแหละเออมา
หมายังอยู่ปะเนี่ย
เฮ้ย creeper ระวังนะ
โอ้ แล้วอย่างนี้หมาจะอยู่กับเราไหมเนี่ยโอ้ยตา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 ย
อยู่อยู่ยังอยู่หมายังอยู่
เขาจะโดนระบึ้มก่อน
อย่าไปชนมันละกัน
อย่าไปชนไงชนเรียบร้อย <laughs> ชนเรียบร้อย
โอ้โห ตัวเต็มเต็มเลย อย่าไปตีอย่าไปตีแล้วกันอย่าไปตีชนได้แต่อย่าไปตี
โอ้ย
มืดแล้วตัวมืดแล้ว
โอ้ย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  โอ้
เออมามามา
ลายตามากเลยตัว
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเขาเป็นคนเดี๋ยวเขาพาไป
เอ้าอีซอมบี้ เราควรตั้งโคมไฟในในในเรือไหม
ตั้งไม่ได้ดิ
ไม่ได้เหรอ เราต้องขึ้นฝั่งตรงไหนอะ
นี่ตามมาขึ้นตรงนี้เจอพี่ไก่แล้ว
อ่ะ จ้าได้ยินแล้ว
แล้วตัวก็ตัวก็ทิ้งเรือไว้ก่อนนะไม่ต้องไปอย่าเพิ่งไปตีมันนะ
อือฮึ
กดกดรูปม้าขึ้นอ่ะก็คือเป็นการขึ้นขึ้นออกจากเรือ เดี๋ยวซอมบี้มาแล้ว
อ๋อ
เออออกมาเลยออกมาเออไปรีบเข้ารีบรีบกลับบ้านเลย
ก็ไม่รู้บ้านคนอื่นนอนเต็มแล้วมั้ง ตัวมาแล้ว
เฮ้ยอย่าไปจ้องตา Enderman ตัวไปไหนมานี่มานี่มานี่
ไหนอะ เอา หลงทาง
ตีกระดูกขอตีกระดูกก่อนขอตีกระดูกก่อน
เฮ้ยอยู่ที่สว่างได้อยู่ เอาตัวระวังตาย
โอเค
ไป
จริงก็อยากตีด้วยเนี่ย
อ้าว
ได้มาสองอัน ไอ้เชี่ยเด็กเด็กมันตามเราด้วยวะตัว
เอาติด ก็ว่าอยู่ไม่ไป เอา
โอ้โหที่นอนตัวไปนอนก่อนเลย
เอาเขาเข้าบ้านไม่ได้
เขาจะเขาเขาจะไปนอนเขาจะไปนอนที่ห้องเขา เฮ้ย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 
นอนแล้ว
เฮีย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 ละเฮียละเฮียละนอนเขานอนไม่ได้เขานอนไม่ได้